เมื่อท่านต้องออกเดินทางสู่โลกกว้าง
ความรู้ภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือจำเป็นที่ท่านต้องพกพาไปด้วยเสมอค่ะ
พกไว้ที่ไหนล่ะคะ ในกระเป๋าเดินทาง หรือว่าในกระเป๋าเสื้อคะ
ไม่ค่ะ เราพกกันไว้ในนี้ค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายวิชาภาษาอังกฤษสู่โลกกว้าง
Welcome everybody to Explorative English. วิชานี้จะทำให้ผู้เรียนมีทักษะภาษาอังกฤษด้านการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน คำศัพท์ และไวยากรณ์พื้นฐานเพื่อใช้สื่อสารตามสถานการณ์ต่างๆ ในบริบทสากลค่ะ
สถานการณ์สู่โลกกว้าง เช่น การวางแผนเดินทางท่องเที่ยว สถานการณ์ในสนามบินระหว่างประเทศ การเข้าพักในโรงแรม การจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวต่างแดน และการเรียนรู้วัฒนธรรมอาหารตะวันตก วัตถุประสงค์ของรายวิชานี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และโครงสร้างของภาษาระดับกลาง เพื่อการสื่อสารตามสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน และการนำไปประยุกต์ใช้ในบริบทต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมค่ะ อีกทั้งผู้เรียนได้เรียนรู้และฝึกฝนทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษระดับกลาง ตลอดจนนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนระดับสูงต่อไปได้ด้วยค่ะ อีกทั้งได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลายโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลาง
รายวิชานี้จะทำให้ผู้เรียนทุกท่านสามารถรู้คำศัพท์ตลอดจนอ่านออกเสียงในระดับคำ วลี และขึ้นลงเสียงในระดับประโยค จนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นบริบทสากลได้
อีกทั้งผู้เรียนยังได้ฝึกฝนทักษะการสื่อสารครบทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนแล้วนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันที่เป็นบริบทสากลได้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะ
และผู้เรียนยังจะได้หลักโครงสร้างทางไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษในระดับคำและประโยคตลอดจนวัฒนธรรมของเจ้าของภาษาจนมีความเข้าใจตระหนักรู้แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นบริบทสากลได้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะ
กิจกรรมที่เรามีไว้ให้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเนื้อหาของรายวิชาผ่านวีดิทัศน์ประกอบการสอน การทำแบบฝึกหัดก่อนเรียนและหลังเรียน การอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้เรียนและผู้สอน และนำเสนอผลงานที่เกิดจากการเรียนรู้ในรายวิชานี้อีกด้วยค่ะ
ผู้เรียนยังต้องสอบกลางภาคและปลายภาคด้วยนะครับ รวมเป็นคะแนนทั้งสิ้น 100% โดยที่ผู้เรียนจะต้องทำคะแนนให้ได้ 50 คะแนนขึ้นไปจึงถือว่าสอบผ่านในรายวิชานี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเรียนกันเลยดีกว่าครับ